โคเอนไซม์คิวเทน พบได้ในทุกเซลล์ของร่างกายที่มีชีวิต และมีความจำเป็นต่อร่างกาย โดยโคเอนไซม์คิวเทนเป็นสารที่มีคุณสมบัติละลายในไขมัน โดยจะอยู่ที่ส่วนเยื่อหุ้มของไมโตคอนเดรีย ที่ทำหน้าที่ในการผลิตพลังงานพื้นฐานของเซลล์ สามารถพบโคเอนไซม์คิวเทนมากในอวัยวะที่ต้องการพลังงานสูง เช่น หัวใจ สมอง ตับ ไต กล้ามเนื้อ การที่มีระดับโคเอนไซม์คิวเทนในร่างกายเพียงพอ จะทำให้เนื้อเยื่อและอวัยวะต่างๆของร่างกาย ทำงานเป็นปกติอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากความสำคัญในการสร้างพลังงานพื้นฐานของเซลล์ต่างๆแล้ว ยังมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย อีกด้วยนะครับ ถ้าร่างกายเราขาดสารโคเอนไซม์คิวเทนจะส่งผลให้ร่างกายมีอาการเหล่านี้ ปวดหัวข้างเดียว ปวดหัว มึนหัว ปวดหัวไมเกรน คลื่นไส้จะอาเจียน เวียนหัวบ่อย ปวดท้ายทอย ปวดเบ้าตา นอนหลับยาก นอนตื่นแล้วไม่อยากหลับอีก หัวใจเต้นผิดจังหวะ มีภาวะอ่อนเพลียเรื้อรัง เสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดและระบบหัวใจ เมื่อท่านทราบแล้วครับว่าโคเอนไซม์คิวเทนมันมีดีและสุดยอดขนาดนี้ ท่านต้องรีบไปหามารับประทานได้แล้วครับ หรือตามบริษัทต่างๆ เขาก็มีการสกัดเป็นแคปซูลไว้จำหน่ายเป็นรูปแบบอาหารเสริม ก็มีเยอะแยะมากมาย ท่านต้องรีบไปหามารับประทานได้แล้วครับ หรือจะติดต่อ inbox มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับกระผม อาจารย์สังคมผลชมได้โดยตรงที่เบอร์ 081-376-6437 ได้ตลอดเวลา สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่เท่านี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ